แล้วกฎมันจะศักดิ์สิทธิ์ได้ยังไง ถ้ามันไม่มีบทลงโทษ นี่ผมผมฝากฝากเตือนไว้แล้วก็ฝากถามไว้ด้วยนะครับ พวกท่านพวกท่าน เตรียมไว้เลยพวกท่านเตรียมคำพูดไว้เลยว่าเฮ้ย ไอเด็ก ที่มันมาจากต่างจังหวัดไอเด็กผู้ชายคนนั้นน่ะที่มันด่าน้าแตอยู่เนี่ยอย่าบอกนะว่าเออที่มันเรียกกระลอกกระลอกเนี่ยไม่ใช่ผม ที่เป็นน้องชายของแม่ชมพู่เนี่ยที่มันบอกอยู่ในคลิปไม่ใช่ผม แล้วถามว่า มันวันดีคืนดีมันมาบ้านกกอก มันมาถ่ายคลิปเออเหยลอยชายอยู่ แล้วกฎห้าข้อมีไว้ทำเพื่ออะไร ชัดเจนไหมครับ แล้วทีนี้ ถ้าเกิดว่ายูทูบเบอร์นี้มันอยู่ฝั่งไหนก็อยากรู้ ผมอยากรู้มันอยู่ฝั่งไหน มันอยู่ข้างใคร อย่าบอกนะว่าไอ้อยู่ฝั่งที่กำลังจะรวบรวมข้อมูลรวบรวมรายชื่อ ไปไล่ยูทูบเบอร์ออกนี่ผมบอกนะมันก็ไม่มีความหมายแล้ว เพราะว่าอะไร ยูทูบเบอร์ของพวกคุณนี่ ไปหาเรื่องน้าแตไม่ใช่หรือ ใช่ไหม นี่แหละครับผมบอกไว้ว่าบางครั้งนะครับ อยากจะไล่เขาออกมาก สุดท้ายนะครับ ตัวเองมันต้องมาพิจารณาตัวเองว่า ทำถูกแล้วหรือ มันใช่แล้วใช่ไหม ทำไม นี่แหละครับถ้าเกิดว่า ถ้าเรามองว่าเออ ทุกคนมันก็ผิดพลาดกันได้ใช่ไหมทุกคนมันก็ผิดพลาดกันได้ทุกคนมันก็มีจิตใต้สำนึก เออครั้งหนึ่งเออฉันผิดไป มันก็ไม่มีอะไรหรอก ผิดก็ต้องขอโทษใช่ไหมล่ะ เออแต่ว่า เวลาคนอื่นเวลาคนอื่นเขากระทำเขาผิดเขาพลาดเหยียบกันจัง ยูทูบเบอร์คนอื่นเขาพลาดเขาผิดเหยียบกัน โอ้โหเอาแบบไม่ให้ผุดให้เกิด แต่พอแต่พออีกฝั่งหนึ่งทำมันเป็นอะไร นั่นแหละครับฝากให้คิดเลย และอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดอวยใคร ไม่ต้องมามุดแชทด่าผมนะ ผมไม่ได้ไม่ได้พูดอวยใคร ผมถามเลยสิว่า คนที่ไปสร้างกำแพงบ้านให้กับลุงพลป้าแตนน่ะ นี่ไปตรวจสอบอีกนะ ไปตรวจสอบว่าเอาเงินมาจากไหนมาสร้างกำแพง อันนี้ผมผมไม่รู้เรื่องอะไรมากมายแต่เห็นว่าจะไปตรวจสอบกำแพง กำแพงบ้าน ขนาดกำแพงบ้านยังจะไปตรวจสอบเขา ผมถามหน่อยสิว่า หลายๆคน เปิดรับบริจาค ทำนั่นทำนี่ไปตรวจสอบเขาหรือยัง เอาให้มันเสมอภาคไอ้คนที่ชอบไปแจ้งความชอบไปฟ้องกูจะดำเนินคดีนั้นคดีนี้น่ะ เอาให้มันเสมอภาค ฝั่งทางลุงคุณก็ทำไป อีกฝั่งทางนึงคุณก็อย่าทิ้งสิ ใช่ไหม ใครที่เปิดรับบริจาคทำไมคุณไม่ไปไม่ไป หาความจริงบ้างล่ะ เอ็นเอียงใช่ไหม หาเรื่องใช่ไหม นี่แหละครับผมว่าถ้าถ้าเป็นกลางเอ้าเขา ทำกำแพงบ้านเออโอเคคุณไปตรวจสอบไป และอีกฝั่งหนึ่ง เขาไปเปิดรับบริจาคทำบุญทำนั่นทำนี่ไปตรวจสอบให้ด้วยนะครับ เอาให้ชัดเจนเงินเข้าบัญชีใครชื่ออะไร มีวัตถุประสงค์ในการเปิดรับบริจาคเอามาทำนั่นทำนี่เพื่ออะไรชี้แจงพอชี้แจงแล้วให้ผู้ใหญ่บ้านประกาศเลย ใครที่เป็นประธานรองประธานเฮเลนยิก กรรมการอ่านเลย อย่าเอ่ยชื่อนะว่าผู้ใจบุญนะ มันไม่มีที่มาที่ไปนะ นี่ผมเห็นผมเห็นอะไรนะ เห็น เอฟ ซี หรือใครก็ไม่ทราบนะซื้อซื้อรถสามล้อมาสองคันมีปัญหา ทำไม คุณพี่ทนายแต่ละท่านทำไมไม่ไปตรวจสอบ มีปัญหากัน เออ อีกฝั่งหนึ่งนี่ตรวจสอบกันตรวจสอบกันยังแบบ หินแต่ละก้อน ทรายแต่ละเม็ดที่เอามาก่อสร้างอีกฝั่งหนึ่งโอ้โห ตรวจสอบบ้างนะ ใช่ไหม มันต้องเอาให้เสมอภาค อย่าเอ็นเอียงนะครับคนที่เขาชอบ เอ่อชอบฟ้องชอบไปแจ้งความนะครับเอาให้เอาให้ชัดเจน นี่นี่ชัดเจนไหม ใครที่ใครที่รวมตัว รวบรวบรวมรายชื่อที่จะไปถอดถอน ถอดถอนยูทูบเบอร์ออกคนคนนี้นะครับ คนที่ด่าผมเมื่อวานนี้กรุณาไปเช็คด้วย ว่าเขาอยู่ฝั่งไหน ว่ามันเป็นยูทูบเบอร์ฝั่งไหนมีวัตถุประสงค์อะไร มาด่าออกชื่อออกเสียงขนาดนั้นนะครับ อย่าบอกนะว่าโอ๊ยเขาไม่ได้ด่าน้าแตเลยเขาไม่ได้ออกชื่อเลยสักคำสักแอะเลย ไปตรวจสอบดูนะครับ บุคคลที่เขาตั้งตัวตั้งตน อยากจะรวบรวมรายชื่อไปตรวจสอบให้หน่อยนะครับ บุคคลบุคคลนี้เป็นใคร มีวัตถุประสงค์อะไรมาหาเรื่อง ในครอบครัวผม ตรวจสอบให้หน่อยนะครับ ผมก็อยากเห็นผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่าคนที่จะเอาเอกสารไปยื่น เป็นใคร เพราะว่าผมก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนที่เขามีความรู้นะครับว่านี่เขาจะไล่ยูทูบเบอร์ออกใครผมก็อยากเห็นความเขามีความรู้นะ เขาคงมีความรู้ความสามารถที่จะ ขับไล่คนนั้นคนนี้ออกก็อยากปรึกษาเหมือนกันนะ ว่าคนที่มาด่าผมอย่างนี้มียูทูบเบอร์ที่มาด่าผมอย่างนี้ผมจะปรึกษา ว่าเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนควรที่จะไล่ออกเขาไหม มันต้องชัดเจนมันต้องเสมอภาคมันต้องทัดเทียมกัน แล้วอย่ามีปมดราม่าปมดราม่าคืออะไรปมดราม่าคือความอิจฉาดราม่าคืออิจฉาริษยานี่แหละครับ เห็นเขาเอานั่นเอานี่มาให้ตัวเองไม่ได้ฝั่งตัวเองไม่ได้อิจฉาริษยา มันก็เลยเกิดปมดราม่า ฉันฉันไม่ได้เธอก็ต้องไม่ได้ เธอดีเธอดีเธอเด่นฉันจะกดเธอลงมา นั่นแหละครับคือบางครั้งนะครับคนเรามันต้องเสมอภาค ใช่ไหม เออ อยากให้เขาออก อยากให้อยากไล่กลุ่มยูทูบเบอร์ออก เอ้า แล้วไอ้คนที่มีปัญหาโดดอยู่แย่ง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 อยู่เนี่ย มันเป็นใคร เออ ใช่ไหม มันจะได้มันจะได้เคลียร์ มันจะได้เสมอภาค อย่าบอกนะ เดี๋ยวไปนั่งกินข้าว เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวกันอยู่นั่น ก็ก็แสดงว่า เอ้า มันอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วจะให้คนอื่นว่ายังไง ถูกต้องไหมครับทุกท่าน ใช่ไหม ที่ผมพูดไปเนี่ย ที่ผมพูดไปเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจอยู่แล้วครับ ทุกท่านเก็ตทุกท่านเข้าใจ ทุกท่านรู้อยู่แล้ว บางคนเขารู้เรื่องรู้ราวเยอะกว่าผมอีกด้วยซ้ำไป บางครั้งผมไม่มีเวลาที่จะมาดู เอ่อ ยูทูบ อะไรมากมายหรอกครับ พวกท่านเข้าใจ พวกท่านรู้นะครับ แต่บางครั้ง พวกท่านก็พูดไม่ได้ทำไมเหรอ บางคน ถ้าพูดแล้วมันก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยูทูบ บางช่องมีคนติดตามน้อย เขาเขาพูดเขาก็เป็นเสียง เป็นเสียงข้างน้อย มันก็ไม่มีน้ำหนักน้าแต่เลยพูดแทน พูดแทนทุกท่านที่พอมีคนมาดูมาชมบ้าง ว่าบางครั้งมันต้องเสมอภาค มันต้อง มันต้องเห็นอกเห็นใจทั้งสองฝั่ง ไม่ใช่อะไรไปอยู่ทางนู้นเขาเป็นกลุ่มเป็นก้อนจะไล่เขาหนี มันไม่ใช่ ต้องมีเหตุและผลให้ชัดเจน เอาให้ชัวร์ มันต้องเป็นธรรม แล้วฝั่งทางนี้ เป็นใครล่ะ กลุ่มยูทูบเบอร์ เขาเป็นยูทูบเบอร์มาจากไหน เป็นยูทูบเบอร์อยู่ในหมู่บ้านหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด เอา